สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถตักนะครับ เป็นรถตัก CATERPILLAR นะครับ รุ่น เก้าหนึ่งศูนย์ เค นะฮะวันนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของค่าย CATERPILLAR นะครับ ตัวนี้นะครับบุ้งกี่ของเขานะครับจะเป็นไซส์ที่ หนึ่งจุดสอง คิว นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไซส์มาตรฐานของรถตัก เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ หรือว่าเขาก็จะเทียบรุ่นถ้าเทียบกับโคมัสูนะครับ ก็จะเป็น ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็จะเทียบเป็นรุ่น เจ็ด ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ CATERPILLAR เก้าหนึ่งศูนย์ เค ตัวใหม่ล่าสุดจากทางค่าย CAT นะครับนี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับขนาดยางของเขานะครับ จะเป็นขนาดเบอร์ สิบเก้าจุดเอ้ยไม่ใช่นะครับ สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ นะครับ ขออภัยนะครับ ตัวนี้นะครับขนาดยางก็เป็นยางมาตรฐานนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นยางตันด้วยนะครับเนี่ยนะครับ ยางตันนะครับ ยางตันก็ดีมากนะครับ ใช้ยาวๆเลยนะครับอารมณ์เหมือนรถโฟล์คลิฟต์นะครับเนี่ยนะฮะใช้กันยาวๆนะครับ ยางตันนะครับ แต่ว่าที่เห็นแตกตาตรงนี้นะครับเขาจะเจาะรูตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความเขาเรียกว่าไงความนุ่มนวลนะครับ เวลาที่เราวิ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นยางตันแบบไม่มีรูนะครับ มันจะแข็งกระด้างเกินไปนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยญี่ปุ่นเขาเจาะรูมานะครับ เพื่อให้อากาศมันมีอากาศแล้วก็เวลาที่ขับเนี่ยรถมันก็จะนิ่มมากขึ้นนะครับเนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพาเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพบุ้งกี่ของเขานะครับเนี่ยนะฮะ อ่าบุ้งกี่ก็ บุ้งกี่ใหม่เลยนะครับ ไม่มีรอยผุหรือว่ารอยฉีกขาดของเนื้อเหล็กเลยนะครับ นี่นะฮะแขนก็แขน ไม่มีรอยร้าวนะครับ แขนเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับสีเขาเนี่ยอาจจะเพื่อนๆอาจจะสังเกตว่ามันแตกต่างจากชาวบ้านเขานะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับ เขาอยู่ในโรงงานเช่ารถของโกเบโก้นะครับอ่าทางโกเบโก้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เลยทำสีเป็นสีรถโกเบโก้นะครับแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นรถ CAT เนี่ยแหละครับแต่ว่าเขาจะทำสีเป็นโกเบโก้เพื่อให้เข้ากับโรงงานของเขานะครับ นี่นะครับ CATERPILLAR เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ นะครับ อ่าตัวใหม่ล่าสุดนะครับ รูปทรงโมเดิร์น ดูสวยงามทันสมัยนะครับนี่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวพาดูสภาพคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกในเอ่อเจาะลึกในส่วนของหัวเก๋งและเครื่องยนต์กันต่อไปนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นยางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ยางตันเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีรูนะครับ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของเนื้อยางด้วยนะครับ นี่นะครับรถรุ่นใหม่นะครับ ก็ธรรมดานะครับ ดูง่ายนะครับ สวยอยู่แล้วนะครับ นี่นะฮะแขนด้านนี้ก็จะไม่มีรอยร้าวของเนื้อเหล็กเลยนะครับ นี่นะครับ ดูง่ายนะฮะ อ่า CATERPILLAR เก้า ศูนย์ เค นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหัวเก๋งกันครับผม นี่นะครับขึ้นมาในส่วนของหัวเก๋งนะครับเนี่ยนะครับ ก็เจอกระเบาะตีตา CAT นะครับ <laughs> แน่นอนนะครับเป็นยี่ห้อ CAT ก็ต้องตีตา CAT อยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นด้านหลังของห้องเครื่องเขานะครับก็ไม่ได้มีรอยผุอะไรมากมายนะครับเนี่ยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานรถต่างๆด้วยนะครับ นี่นะครับญี่ปุ่นเขาก็ให้มาอย่างนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองนั่งดูนะครับ นี่นะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบมีไฟโชว์นะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบใหม่นะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับตามสไตล์รถรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถัดมาที่ด้านขวามือของผมนะครับก็จะเจอกับพวกปุ่มตั้งค่านะครับฟังก์ชันต่างๆก็อยู่ด้านขวามือผมหมดเลยนะครับรวมถึงเอ่อ control แอร์ด้วยนะครับนี่นะฮะ อ่าแล้วก็ถัดมาที่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ อาจจะดูว่าเป็น control คู่นะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะครับตัวนี้ใช้งานแค่ control เดียวนะครับ นะครับผมเร่งเครื่องให้ดูนะครับ นะครับขึ้นลงนะครับ ซ้ายขวาคว่ำหงายนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวแขนยาวพิเศษด้วยนะครับแขนยาวพิเศษแท้ๆจากโรงงานนะครับเป็นของ rare นะฮะ ร้อยคันจะมีสักคันนะฮะ <laughs> นะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจต้องรีบจัดเลยนะครับนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่นะครับปั๊มเขาทำงานได้แรงมากๆนะครับแล้วก็เงียบนิ่งมากๆนะครับเนี่ยนะครับผมก็กดตัวสามารถกดตัวได้ลอยๆแบบสบายๆอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ นิ่มมากนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากดูคลิปการทำงานแบบเต็มๆสูบของเจ้าคันนี้นะครับก็สามารถทักผมมาที่เบอร์โทรด้านบน ได้เช่นเคยเลยนะผมจะมีรูปละเอียดๆแล้วก็วิดีโอส่งให้ดูกันอีกทีนะครับแล้วก็ เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ เกียร์นะครับเขาสามารถสั่งได้เอ่อสั่งใช้งานได้สองจุดนะครับก็คือตรงจุดนี้นะครับ เนี่ยนะครับจะสามารถกดหน้า กลางแล้วก็หลังได้นะครับหน้าก็คือเดินหน้านะครับ ตัวนี้ก็คือเกียร์ว่างแล้วก็ถอยหลังนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับเลือกใช้งานได้สองจุดตามความถนัดของคนขับนะครับตรงนี้ก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับไอ้ control ที่ผมไม่ได้พูดถึงตัวนี้จะเป็น control แยกมานะครับสำหรับงานผานดันนะครับ อย่างที่ท่านท่านใดที่ดูในช่องผมหลายๆคนก็จะเห็นนะครับที่รถมี control แยกมาอีกอันนะครับใช้สำหรับงานผานดันหรือว่างานคีบไม้นะครับซึ่งตัวนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับเราใช้แค่ตัวนี้นะฮะ ขึ้นลงนะครับ ซ้ายขวาคว่ำหงายนะครับ นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเครื่องเขาเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะครับเวลาเราเร่งเครื่องเนี่ยก็จะไม่มีควันดำออกมาเลยนะครับ นะครับ เครื่องยนต์มาตรฐานยูโรโฟนะครับเครื่องยนต์รักสิ่งแวดล้อมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างครับ นี่นะครับพอเปิดขึ้นมานะครับเราก็จะเจอกับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เอ่อสี่สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เครื่องเขาก็ถือว่าสวยมากๆนะครับ ครับเรียบเนียนนะสไตล์รถรุ่นใหม่เลยนะครับแห้งๆเลยนะฮะ ดูง่ายนะครับเนี่ยนะครับ มองทางไหนก็สวยนะครับ <laughs> แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตมาด้วยนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับกันไฟรั่วนะครับเวลาหลังเราใช้งานนะครับแล้วก็มาปิดแบตตรงนี้นะครับเพิ่มการ safety กันแบตรั่วไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนี้จะเป็นด้านฝั่งหัวฉีดนะครับเดี๋ยวเราดูใกล้ๆกันนะครับ นะฮะเครื่องเขาก็สวยมากๆนะครับ แล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างเงียบเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับฝาหลังก็จะเปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะครับ service ง่ายนะฮะ ก็เดี๋ยวฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของเอ่อเทอร์โบนะครับ ฝั่งลูกเทอร์โบนะครับเนี่ยนะครับ เทอร์โบเขาก็จะเงาๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะ นะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์เขาก็จะใช้เครื่องยนต์แบบ เอ่อเป็นของคูโบต้านะครับ วี สามพันสามร้อย นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่รหัสเครื่องไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ เราก็จะสามารถซื้อพวกกองกงอะไรได้ที่ CAT โดยตรงเลยนะครับ ส่วน CAT ก็จะมีขายหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสภาพเครื่องคร่าวๆของเจ้าคันนี้ครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว CATERPILLAR เก้าหนึ่งศูนย์ เค วันนี้นะครับ ก็สวยงามจริงๆนะครับ ตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ดูและชอบเจ้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรผมด้านบนได้เลยนะครับ หรือว่าจะทัก ไลน์ ไอ ดี มาก็ได้นะครับ ทางผมจะมีรูปภาพละเอียดละเอียดนะครับ แล้วก็วิดีโอขับใช้งานหน้าร้านอย่างเงี้ยนะครับ ลองกว้างๆแบบเต็มระบบส่งให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอตอนที่เรารันเครื่องแล้วก็ถ่ายรูปรอบคันให้ดูกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็โทรมาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ